มาหรือยังจ๊ะ นั่งรอก่อน มาแล้วแหมพอเอนหลังปุ๊บมาปั๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ แชร์ก่อนนะคะ แชร์ โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมได้ยินไหมลูก
อะไรนะ
แอดมินได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ เจนค่ะ
ชัดเจนนะ
ได้ยินไหมคะ
โอเค สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ Yaiyon เซอร์วิสนะคะวันนี้เจนุชฉายเดี่ยวนะ เจนุชฉายเดี่ยววันนี้ป้าออนติดภารกิจเจออนติดภารกิจนะคะก็ มาเจอกันในวันสบายๆสไตล์เจนุชเจออนนะคะ ค่ะก็กดไลค์กดแชร์ให้เจนุชหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ Yaiyon เซอร์วิสหน่อยนะคะ นะคะ วันนี้ก็จะ late ไปนะคะ late ไปสัก5นาทีใช่ไหม10นาทีได้เนาะพอดีติดภารกิจหน้าเต็นท์นิดนึงนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ รู้สึกว่ามีอาการปวดหัวปวด head ปวดหัวมากเลยอ่ะ ปวดหัวมากเลยไม่ได้ดราม่านะนี่ปวดหัวจริงๆนะคะ แล้ววันนี้เราก็สัญญากันไว้นะคะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องพรบรถยนต์ใช่ไหมคะวันนี้มีสาระสักนิดนึงนะคะมีสาระสักนิดหนึ่งก็คือว่า เราต่อกันที่ว่าพรบรถยนต์สำคัญยังไงกับรถยนต์นะคะกับ รถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์นะคะหรือว่า รถตู้นะคะรถกระบะ ทุกรถเลยนะคะทุกรถคือครบรถอะครบรถ นะคะค่ะก็คือพรบรถยนต์นะคะ หลักๆเลยเดี๋ยวจะพูดถึงผลประโยชน์ก่อนเนาะประโยชน์ก่อน การที่มีพรบรถยนต์ติดรถนะคะค่ะมันก็จะได้ประโยชน์จากการที่ว่า เขาจะมีความคุ้มครองนะคะคุ้มครองผู้บาดเจ็บทุกทรภาพนะคะแล้วก็ ผู้เสียชีวิต นะคะก็จะมี มันจะแยกออกไปแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งก็คือว่าผู้บาดเจ็บนะคะแต่ว่าคุ้มครองในวงเงินราคาเท่าไหร่เจนุชจะไม่ confirm นะคะเพราะว่าเข้าไปศึกษาดูแล้วนะคะก็คือมันต่างกรรมต่างวาระมันจะไม่เท่ากันนะคะจะไม่เท่ากันการคุ้มครอง มันจะแยกกันว่าการคุ้มครองผู้บาดเจ็บจะได้อัตราความคุ้มครองส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ความคุ้มครองของบาดเจ็บและทุกทรภาพ อาจจะอ่านไม่ค่อยจะ ถูกนะคะเพราะว่าตกภาษาไทยนะคะ ทุกทนภาพนะคะก็จะได้อีกอัตราส่วนหนึ่งของการคุ้มครองนะคะแล้วก็เสียชีวิตนะคะก็จะได้วงเงินอีกส่วนหนึ่งนะคะในความคุ้มครองนะคะค่ะ กับผู้เสียชีวิตนะคะ การที่จะได้การสิทธิความคุ้มครองของพรบนะคะ เท่าที่ศึกษามานะคะก็คือว่า ผู้ขับขี่นะคะผู้ขับขี่ก็คือจะต้องมีใบขับขี่ คือแนะนำให้มีดีกว่านะคะเพราะว่าเขาบอกไว้ว่าไม่ต้องมีใบขับขี่ก็จะได้รับความคุ้มครองนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใบขับขี่นะคะก็จะต่อเนื่องไปถึงกับการประกันภัยรถยนต์เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวัน เสาร์ วันเสาร์ในเรื่องของประกันรถยนต์นะคะว่า มันจะมีเอกสารอะไรควบคู่ด้วยนะคะอันนี้เอาพรบก่อนนะคะก็คือ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะผู้ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา มีใบขับขี่ ก็ได้หรือไม่มีใบขับขี่ก็ได้นะคะก็คือพรบจะคุ้มครองนะคะก็คือเหมือนกับว่า ทุก รถคันนั้นนะคะมีคนนั่งอยู่ด้วยประมาณสัก4คน นะคะ4คนก็จะแยกความคุ้มครองไปแต่ละ1คน1คน1คนไม่รวมนะคะไม่รวมสมมุติ ไม่อยากสมมุติเลยเพราะว่ามันไม่ชัดเจนนะคะไม่อยากสมมุติเลยเพราะว่า มัน คือเท่าที่ไปศึกษาดูแล้วอะคือบางที่ก็ให้ 35,000 บางที่ก็ 30,000 อะไรประมาณนี้เจนุชก็เลยไม่อยากจะ ระบุเป็นตัวเงินที่ความชัดเจนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวให้ศึกษาได้มากกว่านี้แล้วก็จะมาบอกอีกทีแล้วกันนะคะแต่ก็บอกไว้ว่า จะแยกเป็น 3 ส่วนนะคะ ความคุ้มครองผู้บาดเจ็บทุพพลภาพนะคะ แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ตรงนี้ก็คือพรบให้ความคุ้มครองให้ความช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือผลประโยชน์ของการมีพรบติดรถไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ รถเก๋งนะคะ รถ4ประตูนะคะ รถตู้นะคะ หรือ รถมอเตอร์ไซค์นะคะค่ะ ตรงนี้ก็คือ จะแยกออกมานิดนึงเดี๋ยวจะแยกให้นะคะ ก็คือพรบนะคะ การที่พรบขาดเรามาคุยถึงเรื่องการที่มีพรบขาดนะคะพรบจะขาดอีก เหมือนกับว่า อีก2 เดือนข้างหน้าจะขาด แต่เราจะต้องเดินทางหรือว่าเราจะไปในถิ่นทุรกันดารที่มันไม่สามารถที่จะต่อพรบได้นะคะ อันนี้เจนุชพูดไว้ว่าถ้าจะต่อกับร้านนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะมีออนไลน์อะไรสักอย่างนะคะ ก็คือสามารถที่จะต่อพรบได้ล่วงหน้า 2 เดือนนะคะล่วงหน้า 2 เดือนนะคะ ต่อได้เลยอย่าปล่อยให้ขาดนะคะค่ะ ถ้าพรบขาด ข้อเสียคือมีอะไรบ้างนะคะพรบขาดก็คือสมมุติว่า เกิดอุบัติเหตุนะคะพรบขาดหรือว่าไปเฉี่ยวชนกับคู่กรณีนะคะ พอตำรวจเขามาดูเราว่าทะเบียนขาดพรบขาด ค่าปรับอันนี้จะพูดถึงค่าปรับ ค่าปรับของการที่พรบขาดนะคะค่าปรับนะคะโทษสูงสุดนะคะอยู่ที่ 10,000 บาท สมมุติเราขับรถไปอย่างเงี้ยนะคะขับรถไปปุ๊บไปเจอด่านหรือไปเจอทางหลวงอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเรียกเราให้จอดเพื่อตรวจ นู่นนี่นั่น พอเห็นภาษีขาด เขาก็ต้องถามพรบแล้วนะคะว่าพรบขาดพรบขาดถ้าเขาจะ ไม่ใช่จะสิพรบขาดปุ๊บใช่ไหมคะเขาก็จะแจ้งนะคะเขาจะแจ้ง ทางผู้ขับขี่รถทันทีเลยนะคะว่าจะต้องมีโทษปรับนะคะพรบขาดก็คือสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทนะคะต่ำสุดก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าที่เจนุชได้ยินมาก็คือประมาณ 2,000 นะคะประมาณ 2,000 บาทนะคะค่ะก็เดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้กันเบี้ยพรบนะคะเบี้ยพรบนะคะก็คือถ้ารถเก๋งนะคะรถเก๋งที่เราขับกันทั่วไปเนี่ยเหมือนที่เจนุชขายเนี่ยโตโยต้าฮอนด้าวีออสนะคะหรือว่ายาริสถ้าเป็นเก๋ง4ประตูหรือเก๋ง5ประตูเนี่ยนะคะพอค่าพรบที่จะต้องต่อพรบนะคะตามหลักการของเขาเลยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ645 บาทนะคะ21 สตางค์ นะคะโดยที่ว่ามันไม่เยอะเลยนะคะก็ตอนนี้ก็อย่าละเลยนะคะอย่าละเลย มันไม่มากนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะโดนปรับนะมันจะมากกว่าที่เราจะต้องต่อพรบนะคะตอนนี้นะคะก็ในส่วนรถกระบะนะคะรถกระบะทั่วไปนะคะรถกระบะก็ค่าพรบนะคะก็จะอยู่ที่967 บาท28 สตางค์นะคะ28 สตางค์ตรงนี้นะคะค่ะ ก็มันก็ไม่มากนะคะไม่มากนะคะ ส่วน 4 ประตูนะคะ เป็นเก๋ง4 ประตูนะคะ ราคาค่าพรบนะคะจะเท่ากับ รถเก๋งธรรมดานะคะ ก็คืออยู่ที่ 645 บาท 21 สตางค์นะคะ ส่วนรถตู้นะคะรถตู้นะคะก็จะอยู่ที่ 1,180 กว่าบาทจุด35 สตางค์ตรงนั้นนะคะ ค่าพรบทั่วไป พอที่เจนุชแจ้งไปเนี่ยนะคะ ค่าพรบเนี่ยจะเป็นมาตรฐานของเขาเลยนะคะ ไม่มีขึ้นไม่มีลงนะคะ คือจะราคามาตรฐานเลย เราไปต่อพรบที่ไหนทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือตาม ที่ตรวจ ที่เขาเรียกตรวจอะไรนะ คือตรวจสภาพรถอ่ะตรวจสภาพรถอ่ะเขาก็จะขายราคานี้กันหมดนะคะ ถ้ามันจะไม่มีการที่จะบวกขึ้นไปเป็น100 200อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราไป สมมุติว่าเราจะไปต่อทะเบียนด้วยอะไรประมาณนี้เขาก็จะบวกค่าดำเนินการไปนะคะ ค่าต่อทะเบียน แต่ค่าพรบนี่ไม่มีการบวกแน่นอนนะคะ ค่ะและในส่วนมอเตอร์ไซค์นะคะ ส่วนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปของพวกเราอ่ะก็คือมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะคะ75 ซีซีตรงนี้นะคะ ก็คือค่าพรบนะคะก็จะอยู่ที่161 บาท 57 สตางค์นะคะ ก็คือ มอเตอร์ไซค์ที่เราขับกันธรรมดา ทั่วไปส่วนมากจะเยอะนะคะ เยอะก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มอเตอร์ไซค์คันนั้นนะคะ ซีซีเกิน 75 ซีซีเป็น 125 ซีซีนะคะ ค่าพรบนะคะก็จะอยู่ที่ 3,000 เอ้ยไม่ใช่ 323 บาทนะคะโหขอโทษหน่อยค่ะ 3,000 ตกกระจายหมดเลยนะคะค่ะ แต่ถ้าเกิน125 ซีซีขึ้นไปนะคะ ถึง 150 ซีซีนะคะ ก็จะอยู่ประมาณที่ 400 กว่าบาทนะคะค่ะ แล้วก็จะมีซีซีมากยิ่งซีซีมากขึ้นไปนะคะ ก็พรบก็จะมากขึ้นไปตามส่วนตามอัตรานะคะ แต่ส่วนมาก เราทั่วไปก็คือจะใช้อยู่ที่มันไม่ถึงก็คืออยู่ในประมาณ 75 ซีซีเท่านั้นที่จะเสียกัน ทั่วไป ที่ไปต่อทะเบียนกันนะคะ จะเสียอยู่ที่ประมาณนั้นแหละก็คือ100กว่าบาทนะคะ100กว่าบาท161 บาท 57 สตางค์นะคะ ทะเบียนเราจะขาดกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่นะคะ หมายถึงว่าจะขาดกี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่แต่พรบก็คือเสียแค่ครั้งเดียวณวันที่เราต่อทะเบียนนะคะณวันที่เราต่อทะเบียน ค่ะก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เจนุชหามาให้นะคะ อยากจะหาให้มามากกว่านี้นะคะแต่วันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็คือปวดหัวนิดหน่อยค่ะ หรือว่าจะนอนน้อยหรือว่านอนคิดถึงใครอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ก็เลยมีการปวดหัวนิดนึงนะคะก็เลยเดี๋ยววันหน้านะคะจะหาข้อมูลมาให้เยอะ มากกว่านี้นะคะมากกว่านี้ละเอียดกว่านี้นะคะค่ะก็Yaiyonเซอร์วิสนะคะก็มีสิ่งดีๆนะคะมีสาระนะคะมีสาระสำคัญนะคะก็ฝาก มาฝากกับลูกค้าของเราหรือเพื่อนๆพี่ๆนะคะใน Facebook หรือในโลกออนไลน์นะคะหรือคนที่ดูอยู่ในนี้หรือในเพจนะคะ ของ Yaiyonเซอร์วิสนะคะเราจะมีสาระความรู้เข้ามาเรื่อยๆอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะตรงนี้นะคะค่ะวันนี้ Yaiyonเซอร์วิสนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะอยากเชิญชวนให้ คุณลูกค้าหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ <laughs> ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ปวดต้นคอค่ะ ก็ฝากดูนะคะฝากดูภาษีรถยนต์นะคะแล้วก็พรบรถยนต์ที่สำคัญก็คือพรบรถยนต์นะคะอย่าให้ขาดนะคะเพราะผล ค่าต่อพรบนะคะรถเก๋งก็อยู่ที่ประมาณ600กว่าบาทแต่ค่าปรับมันเยอะกว่านะคะถ้าคุณลูกค้ายังไม่สะดวกที่จะต้องจ่ายภาษีนะคะจ่ายค่าภาษีหรือต่อภาษีนะคะพรบก็ขาดภาษีก็ขาดนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะในภูเก็ตของเรานะคะหรือจังหวัดอื่นๆก็คงจะเหมือนกันนะคะก็เจียกเงินสักนิดนึงนะคะ ไปต่อพรบเข้าไว้นะคะโทษปรับเบี้ยปรับนะคะ จะได้ไม่ มันสูงมันสูงเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเนาะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะส่วนภาษีนะคะเขาก็จะมีระยะเวลาให้เรานะคะอยู่ที่ประมาณ3ปีนะคะก็จะมีปรับเล็กน้อยนะคะหมายถึงเวลาเราไปต่อภาษีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะ โดนปรับก็ไม่เท่าไหร่นะคะแต่พรบนี่ทางหลวงแน่นอนนะคะทางหลวงแน่นอนแล้วก็ ทะเบียนขาดนี่ก็ทางหลวงนะคะทางหลวงแน่นอนเลยนะคะหรือว่าตำรวจที่เขากักด่านหรืออะไรประมาณนี้ที่เวลาเราขับขี่รถยนต์เขาทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนของเราผู้ขับขี่รถยนต์ทั่วไปนะคะ เขาดูแลให้ตรงนี้นะคะก็พวกคุณตำรวจทั้งหลายนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีพรบภาษีขาดหรือประกันขาดเกิดประสบอุบัติเหตุขึ้นมานะคะก็จะไม่มีอะไรคุ้มครองตรงนี้เลยนะคะจะบอกว่าเขาไม่ดีก็ไม่ได้เขาก็ดีนะคะเขาดูแลให้เราในส่วนหนึ่งนะคะในส่วนหนึ่ง มีใครมาไหม โอเคค่ะ ก็ฝากไว้สักนิดนะคะ ก็คือขอให้ดูแลเรื่องภาษีรถยนต์เข้าไว้นะคะค่ะ Yaiyon เซอร์วิสนะคะ วันนี้นะคะก็ เชิญชวนคุณลูกค้านะคะ1กรกฎานะคะ1กรกฎาวันที่1กรกฎาของเราแล้วนะคะ อาจจะเป็นของภูเก็ตเลยก็ได้ หรือของทั่วโลกเลยก็ได้เนาะ1กรกฎาของเรา ภูเก็ตจะเปิดเมืองนะคะ จะเปิดเมืองนะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ ในส่วนของการ ในการที่เขาจะตรวจคนเข้าในจังหวัดภูเก็ตนะคะ มีอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยว วันเสาร์เราจะมาพูดกันให้อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าณวันนี้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะคะ ของเราในภูเก็ตหรือลูกค้าของเรานะคะที่ มีสายสัมพันธ์กันต่อเนื่องมานะคะ ก็ เตรียมนะคะ เตรียมหาเครื่องมือหากินนะคะ เครื่องมือหากินนะคะ ยานพาหนะไว้ใช้หรือเอาไว้ค้าขายนะคะ ได้แล้วนะคะ เรายังมีเวลานะคะ เรายังมีเวลา ในระหว่างที่ รอ นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ เรายังมีเวลาที่จะมาเลือกหรือเลือกซื้อรถเลือกดูรถมาปรึกษาเรื่องรถนะคะ มาปรึกษาเรื่องรถว่าเราควรจะ เอา รถ รุ่นไหน ยี่ห้อไหน ลักษณะไหนให้ตรงกับอาชีพของเรา หรือหน้าที่การงานของเรานะคะ Yaiyon เซอร์วิสนะคะ มีความยินดีนะคะ ให้คำปรึกษา ให้การดูแลในเรื่องการทำไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์หรือเอกสารเรื่องไฟแนนซ์นะคะค่ะ Yaiyon เซอร์วิสนะคะ ช่วยเต็มที่เลยนะคะ ช่วยเต็มที่ในเรื่องการดูเอกสารนะคะ ว่าแต่ละท่านแต่ละคนสามารถที่จะซื้อรถ ราคาไหน ผ่อนเท่าไหร่นะคะ รุ่นไหนนะคะ ให้ตรงกับอาชีพของคุณลูกค้านะคะ ตรงนี้ปรึกษาเราได้นะคะ เข้ามาปรึกษาเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้ายังไม่สะดวกเข้ามานะคะ เข้าไปปรึกษาในเพจของ Yaiyon 24 นะคะ Yaiyon 24 ใช่ไหมแอดมิน Yaiyon 24 ค่ะ ในนั้นเพจ Yaiyon 24 นะคะ จะมีน้องแอดมินนะคะ คอยตอบนะคะ ทุกคำถามทุกๆคำตอบของคุณลูกค้านะคะ เข้าสอบถามเข้ามาได้นะคะว่าตอนนี้มีรถอะไรบ้างคะ หรือว่า ในเพจของ Yaiyon 24 นะคะ Yaiyon 24 24 นี่แหละ ก็จะมีรูปรถนะคะ รูปรถแต่ละคันแต่ละคันก็คือสวยสดงดงามนะคะ คุณภาพดีทุกคันเลยนะคะ อยู่ในเพจตรงนั้น คุณลูกค้าอาจจะเลื่อนดูนะคะ อาจจะชอบคันไหนหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาในเพจของ Yaiyon 24 ได้เลยนะคะ Yaiyon 24 ได้เลย ก็จะมีน้องแอดมินนะคะ ให้คำปรึกษาให้คำอธิบายทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้มาเห็นรถนะคะ ดูแล้วดูแล้วนะคะคันนี้คันนี้คันนี้ดูแล้ว แต่อยากจะเข้ามาดูรถ ตัวจริง รถจริง ๆ ที่อยู่ในเต็นท์ว่าคุณภาพเป็นยังไง สีสันสดสวยไหมภายในยังไงแบบไหนช่วงล่างยังไงนะคะ เพราะว่าเราถ่ายรูปมาเราก็จะดูได้เป็นช็อตช็อตแค่นั้น แต่ว่าถ้าเรามาดูของจริงได้เลยมันจะดีกว่า ก็แนะนำนะคะ แนะนำว่า เลือกดูได้ในเพจ แต่ จะตัดสินใจซื้อหรือตกลงซื้อขอแนะนำให้เข้ามาที่ เต็นท์ Yaiyon เซอร์วิส 24 นะคะ ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าจะจบหมดทุกอย่างเลยนะคะ ได้ดูรถให้ถ้วนถี่นะคะว่าคุณภาพเป็นยังไงสีเป็นยังไงอะไรหลาย ๆ อย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณลูกค้าก็จะได้พูดคุยในเรื่องการ ราคานะคะฟรีดาวน์ไหมต่อรองได้ไหมมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง มี service อะไรบ้างนะคะ ทาง Yaiyon เซอร์วิสก็จะแจ้งให้ทราบแล้วก็เรื่องเอกสารในการซื้อรถนะคะว่า พี่ทำงานแบบนี้นะคะ สามารถจะซื้อรถราคานี้ได้ไหม จะผ่อนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยอะไรยังไง แบบไหนจัดกับธนาคารไหนดีนะคะ Yaiyon เซอร์วิส เป็น ก็คือจะเป็นผู้ดูแล ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ทั้งหมดเลย แค่คุณลูกค้าเดินเข้ามานะคะ ถือบัตรประชาชนมา1ใบนะคะบัตรประชาชนในมือ1ใบเท่านั้นนะคะ กับอาชีพที่มั่นคง หรืออาชีพที่มีอยู่ทุกๆอาชีพซื้อได้หมดนะคะ ทุกๆอาชีพซื้อได้หมดเลยนะคะ แค่นั้นเราให้คำปรึกษา เรามีทางเลือก เรามีวิธี เรามี หลาย ๆ อย่างที่ทำให้คุณลูกค้าสบายใจได้ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อได้ไหม เงินเดือนเท่านี้จะซื้อได้ไหม ภาระที่มีอยู่เท่านี้ตรงนี้จะซื้อได้ไหม เรามีคำตอบให้ทุกคำตอบจบในเวลาเดียวกัน จบในเวลานั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือคุณลูกค้าจะได้ความรู้จากเรานะคะ จะได้คำตอบจากเราจะได้คำแนะนำจาก Yaiyon เซอร์วิสนะคะ เดินเข้ามาเลยนะคะ Yaiyon เซอร์วิสนะคะ ต้อนรับนะคะทุกๆสายอาชีพนะคะ ทุกๆพ่อค้าแม่ค้านะคะ สายอาชีพไม่ว่าเป็นพนักงาน หรือ หรือเป็น ข้าราชการก็ได้เนาะข้าราชการยิ่งดีใหญ่เลยนะคะค่ะต้อนรับทุกๆสายอาชีพเลยนะคะค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ Yaiyon เซอร์วิส มีบริการดีๆนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มี รถดีมีคุณภาพนะคะ ต้อง Yaiyon เซอร์วิสเท่านั้นนะคะ ให้คำปรึกษาแนะแนวนะคะ แนะแนวทาง ธุรกิจนะคะ แนวทางธุรกิจ เรามีการปรึกษาเรื่องธุรกิจด้วยนะ จะบอกว่าตรงนี้นะคะคุณลูกค้าก็คือจะออกรถอะแต่ว่าคุณลูกค้ายังไม่รู้ว่าคุณลูกค้าจะออกรถ ไปทำอะไร สมมุติ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ สมมุติว่าคุณลูกค้าจะออกรถ ไปขายของ ตามตลาดนัดนะคะ ตามตลาดนัดเป็นพวกของแห้ง พวกเสื้อผ้า พวกอะไรที่ว่ามันไม่เยอะเครื่องสำอางรองเท้านู่นนี่นั่น แต่จะออกปิกอัพไป ปิกอัพมันจะผ่อนสูง รถกระบะมันจะผ่อนสูงนะคะ มันจะ ไม่ cover กับรายได้ของเรา เราก็จะบอกว่า ถ้าคุณลูกค้า สะดวกที่ คือยังไม่รู้ว่าจะเอารถอะไรไปทำมาหากินดีนะคะ เราก็จะแนะนำให้ ถ้าเกิดว่าเข้าไปในส่วนของตลาดท้ายรถ เป็นรถเก๋งก็ได้เนาะสบายๆ มีที่วางช่วงท้ายรถก็จะมีถ้าเป็น 5 ประตูนะคะ พับเบาะได้ก็จะวางของได้เยอะแยะเลย ไม่ต้องออกรถกระบะนะคะค่ะ แต่ถ้าส่วนว่าคุณลูกค้าบอกว่า เอ้ย จะไปบรรทุก มะพร้าวบรรทุก พวก ข้าวโพด หรือผลไม้ทุกๆอย่าง ตรงนี้ก็คือตรงคอนเซปต์ที่จะต้องออกรถกระบะแน่นอนนะคะค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดทุกๆอย่างทุกๆสิ่งนะคะก็ที่ Yaiyon เซอร์วิสจะนำเสนอให้นะคะ ทุกๆอย่างคือสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ทุกๆอย่างเลยที่เราจะมีให้ต่อคุณลูกค้านะคะ ก็ เราค่อยมาคุยกัน ไลฟ์หน้าเนาะวันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ ขอไปกินยาสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะคะค่ะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ Yaiyon เซอร์วิสนะคะคอนเซ็ปต์ของ Yaiyon เซอร์วิสนะคะก็คือ ได้หมดต้อง Yaiyon นะคะ Yaiyon ยินดีรับใช้นะคะยินดีรับใช้ คุณลูกค้าทุกๆท่าน ได้หมดต้อง Yaiyon เท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ